นั่งเซาเมื่อยอีกแล้วพี่น้อง ฮะ เมื่อย เข้าสองชั้นสามชั้นนี่โอ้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 ย เมื่อยคักเมื่อยแน่ จ้างก็บ่พอสิจ้างเนาะพอกระเทินนี่ เจ้าของมาบุกเอาตัวยามดำน่ะจ้างอยู่ ยามดำน่ะ แต่ยามเกี่ยวนี่บ่ได้จ้างเอาโยนมาเลย เมื่อยหลาย กินน้ำ
เอา
ฮะ
สม
เอามาโลด
เอา
เออ ดินกะลมพอดิน
โอ้ ส้ม ส้มสีทอง
โอ้ย
ส้ม
กินมักส้มพี่น้องกินมักส้ม
ที่แดดแม่มันยัง
กินน้ำกินมักส้มกันเด้อจ้า